กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวหัวทะเลที่รักและเคารพทุกท่านครับผมเอกภพพร้อมด้วยสททีมหัวทะเลพัฒนาขอกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวหัวทะเลทุกทุกท่านที่เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภาได้ไปใช้สิทธิ์ใช้คะแนนใช้เสียงของท่านในการเลือกตัวแทนเข้ามาทำหน้าที่รับใช้พี่น้องชาวหัวทะเลครับและวันนี้กับสิ่งที่พี่น้องได้มอบคะแนนให้และความไว้วางใจทำให้ผมเอกภพและสททีมหัวทะเลพัฒนาได้กลับเข้ามารับใช้ผมพร้อมด้วยสททีมหัวทะเลพัฒนาทุกคนครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ทุกท่านได้ให้โอกาสและได้ให้ความเชื่อมั่นกับพวกเราพวกเราสัญญาว่าจะทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชนในฐานะผู้ที่อาสามารับใช้พี่น้องชาวหัวทะเลจะขับเคลื่อนโครงการต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาทั้งปัญหาเร่งด่วนและปัญหาระยะกลางระยะยาวรวมถึงขับเคลื่อนโครงการที่จะเป็นการพัฒนาหัวทะเลของเราให้มีความเจริญอย่างรวดเร็วและก้าวกระโดดให้เกิดขึ้นและสร้างความอยู่ดีมีสุขให้กับพี่น้องชาวหัวทะเลสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีดูแลพี่น้องประชาชนในทุกมิติต่อไปครับในโอกาสนี้ผมเอกภพและสททีมหัวทะเลพัฒนากราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวหัวทะเลเป็นอย่างสูงที่ทุกท่านได้เมตตาและมอบความไว้วางใจให้กับเราทีมหัวทะเลพัฒนาเราพร้อมแล้วครับที่จะกลับมารับใช้ทำหน้าที่ดูแลรับใช้พี่น้องชาวหัวทะเลเพื่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในหัวทะเลของเราต่อไปครับ